สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองสาม สอง ห้า สองหก สองแปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด นะคะ สามหกเก้า สามห้าแปด สามหกศูนย์ สามแปดหก จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม หกสองสองหก เนาะ สองหกศูนย์ สองหกสอง สองหกสี่ สองหกแปด อย่างนี้ก็ได้นะ สามห้าหนึ่ง สามห้าสาม สามห้าเจ็ด สามห้าเก้า เนาะ หรือจะห้าหนึ่งสามก็ได้เนาะ ก็ขอทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย ห้ากับแปด หนึ่งกับสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด ห้าสาม สามห้า หนึ่งสาม สามหนึ่ง แปดสามห้า หนึ่งสามห้า แปดหนึ่งสาม แล้วก็หกแปดสามนะคะ จับคู่ก็หนึ่งสามสามหนึ่ง ห้าแปดแปดห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ สามกับห้ามาเหมือนกันนะ ต่างกัน สองกับหก แปดกับหนึ่งเนาะ ก็หกแปดหนึ่งก็ได้ สามหกแปด หกแปดหนึ่งเนาะ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ